ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Ragnarok Origin กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู hunter แถบพร้อมกับสัตว์เลี้ยงสุดเทพ Earth Lord รวบและระเบิดจะเป็นยังไง และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle Genshin Impact Ragnarok X Next Generation และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่แฟนเพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ แอด PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ หลังจากที่ผมเปิดสุ่มกาชาได้สัตว์เลี้ยงสายแท้งมา โอ้โห บอกเลยนี่ จากฮันแท็บธรรมดากลายเป็นฮันแท็บเหมือนเดิม <laughs> แค่เพิ่มเติมสัตว์เลี้ยงสุดเทพมา skill ของ Earth Lord เขาจะสร้าง Gravity Field ที่มีรัศมี ห้า เมตรเป็นเวลา สี่ วิ และเยาะเย้ยศัตรูและทำการดึงดูดศัตรูที่อยู่ในนั้นเข้าหาจุดศูนย์กลางนะครับ และก็ทำการลด Move Speed ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และในขณะที่เปิดสนามแรงโน้มถ่วงอยู่เนี่ยเขาก็จะลด damage ที่ Earth Lord ได้รับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน skill นี้จะเป็น skill ใช้งานธาตุดินนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะเพิ่มความสามารถให้โดดเด่นไปอีก และนี่จะเป็นขั้นล่าง สิบ นะครับ ส่วนผมเนี่ยจะอยู่ที่ขั้นล่างศูนย์แต่แค่นี้ก็เท่แล้วนะ ถ้าอัพไปถึงขั้น สิบ ได้ ต่อมามาดูในส่วนของฮันแท็บที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ สี่ ของเซิร์ฟเวอร์นะ นี่ปลดล็อกวันที่ สี่ ของเซิร์ฟเวอร์นี้ ตัวละครเนี่ยอยู่ที่เลเวล ห้าสิบ นะครับฮันแท็บที่ผมเล่นก็จะเป็นสาย INT ลง INT นำแล้วก็ DEX ตาม กะว่าจะลง INT สัก แปดสิบ แล้วก็ค่อยไปไล่ลง DEX หรือไม่แน่ก็อาจจะอัด INT สัก เก้าสิบ ก่อน แล้วค่อยกลับมาลง DEX นะครับ เน้นหลักๆไปที่ INT เพื่อที่จะได้ไม่เปลือง mana แล้วก็ความแรงของ skill ก็ขึ้นอยู่กับ INT กับ DEX ด้วยนะครับ ในส่วนของการอัพ skill เนี่ย ถ้าเป็นขั้นแรกนะครับ ผมลงประมาณนี้จะไม่เอา skill double นะครับ มี Arrow Shower แล้วก็ passive ยิงไกล passive เพิ่ม DEX แล้วก็มี buff DEX AGI เราจะ trap แล้วก็ยิงด้วยเผื่อในกรณีที่เราไปยิงบอสเนาะครับและส่วนถ้าเป็น class hunter นะครับก็จะมี Claymore Trap อันนี้อัพเต็มเลเวลห้าแล้วก็อัพ Beastbane เมื่อโจมตีเผ่าสัตว์กับเผ่าแมลงเนี่ยจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าตี monster อื่นๆก็จะเพิ่ม damage ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน อันนี้ก็จะเพิ่ม damage ให้เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นถ้าใครเล่น trap ก็ลง trap ไปก่อน เอาแค่ trap ไฟก็พอ และก็มาอัพ passive ตรงนี้ต่อได้เลย ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยแหละนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ผมใส่นะปัจจุบันเนี่ยยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ก็ใส่ธนู INT สำหรับสาย trap แล้วก็ใส่การ์ดหมูนะครับไปหนึ่งใบ เพราะว่ามันค่อนข้างถูก ถ้าเราไปทำการ์ดอื่นน่าจะแพงมากกว่านี้เนาะอันนี้อาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องตัวละคร แค่จะเอามาให้ดูว่าสาย trap คู่กับสัตว์เลี้ยงเทพอย่าง Earth Lord เนี่ยจะเป็นยังไง ด้วยความที่ว่าเราใช้ trap เป็นธาตุไฟ ฉะนั้น monster ที่เราจะไปฟาร์มในช่วงเลเวล ห้าสิบ แบบนี้นะฮะก็จะเป็นพวกธาตุดินอย่าง Orc Warrior Orc Lady Orc Baby อะไรพวกนี้ได้หมด หรือจะเป็นพวกกอบบินก็ได้เหมือนกัน แต่กอบบินเนี่ยจะค่อนข้างลำบากในการต่อสู้นะครับ ถ้าเป็นธาตุดินเนี่ยเราจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะมี monster ที่น่าสนใจนะครับ อย่างธาตุ Undead อย่าง Soldier Skeleton Mummy หรือตัวละครอื่นๆนะครับหรือว่าถ้าผมอยากกระโดดไปฟาร์มฟอร่าเลยก็น่าจะได้เหมือนกันนะ แต่ฟอร่ามันไม่จำเป็นต้องเรียกลูกน้องไง ไปให้ดู Orc Village นี่แหละนะครับไว้ไงมีชุดสงกรานต์ด้วย โอ้โห ถึงแม้ว่าฮันในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะถูก nerf ไปค่อนข้างเยอะ damage หายไปครึ่งๆเลยนะ แต่ถ้าถามว่ามันยังเล่นได้ไหม มันก็สามารถระเบิดทีเดียวตายได้อยู่ดีนะครับ อืม อืม ดูเขารวบมา เปิดวง gravity ชูบ รวบมา รวบเสร็จแล้วเราก็ระเบิด เราจะเล่นแบบเก็บมือเอาก็ได้นะครับ หรือจะปล่อย auto เอาก็ได้เหมือนกัน แต่ปล่อย auto อาจจะต้องจำกัดขอบเขตสักนิดนึงนะ งั้น มันค่อนข้าง จะ mark หัวยากหน่อยนะครับ แล้วก็ควรที่ต้องเลือกจุดที่มอนเกิดประจำด้วยนะครับ อย่าง Orc Village เนี่ยก็จะมีจุดเกิด สาม ตัวอยู่แล้วเป็นพื้นฐาน แต่ก็จะมีเกิดเพิ่มเติมนะครับ ที่ เราสามารถให้เรียกและรวบให้ Earth Lord เนี่ยรวบมาได้ ต้องบอกว่าเรียกดิ <laughs> ขอแค่อยู่ในละแวกจอที่เราสามารถเห็นได้ เขาก็จะเรียกมาหมดเลยนะครับ ผมเพิ่งได้มาตอนที่ผมเลเวลห้าสิบนะครับ เก็บเลเวลของวันที่สี่ไปแล้ว ก็เลยยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่า อี พี มันจะเด้งมากน้อยขนาดไหน เก็บไว้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมหรือเปล่า ตอนช่วง ซี พี ที ผมก็ไม่ได้สัตว์เทพสักตัวมาลองเลยนะฮะ ก็ดีได้มาลองตอนช่วง โอ พี ที แบบนี้ ลองเฉย <laughs> ได้ก็ต้องเอามาใช้สิครับ บึ้ม รวบ แล้วข้อดีของตัวนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ฟาร์มมอนอย่างเดียว เขายังสามารถเอาไปแทงบอสได้ คือวง Gravity Field ของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะอยู่ไม่นาน แต่ cooldown ในการไล่ของเขาเนี่ย ค่อนข้างไวเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหม พอตีปุ๊บ แล้วก็เปิด field เปิด field ปุ๊บ พวกเข้ามา แล้วเราก็ระเบิด บึ้ม ผมเอาตั้งยิงธรรมดาออกก่อนแล้วกันนะครับ เอาให้เหลือแค่แท็บ อืม มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ Earth Lord จะได้คอยสะกิด คอยโจมตีด้วย Earth Lord น่าจะเหมาะกับทุกสถานการณ์ในส่วนของ พี วี อี หลักๆก็จะเป็นพวกแท้งบอส รวบมอน ลากมอน อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเราหาจุดประจำในการฟาร์มได้ แค่ตั้งเขาไว้ แล้วเราก็ปล่อย auto skill ยิ่งนักเวทนี่ยิ่งดีเลย ถ้า monster อยู่ในวง gravity อยู่แล้วเนี่ย เขาจะรวบมาตรงจุดศูนย์กลาง แต่ถ้าไม่อยู่ อยู่นอกเขตวง เขาก็จะเรียกมา ทำให้เราสามารถระเบิดได้แบบหมู่แบบนี้นะครับ ดูตัวเลขก็ถือว่าขึ้นไวอยู่นะ ขึ้นไวอยู่ นี่ แล้วก็เดี๋ยวผมมาลองพีระมิดให้ดูนะครับ พวก undead อ้าว <laughs> ระเบิดผิดจุด ลงเข้าไป ลงทีมีหาย แต่มอนตัวนี้ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายเพราะยังไม่ได้เปิดปั๊บไง ปั๊บไม่พอ บึ้ม ประมาณนี้ประมาณนี้ แต่ค้างคาวมันจะไม่ตายที่ปัญหานะฮะ รวบมาหมด หาจุดดีๆนี้คลองมอนสบายเลยนะครับ มานี่ มาตรงนี้มาตรงนี้ เออเสา ไหนลองมาตรงนี้สิ นี่ไง โห อย่างคนนี้เล่นพระก็ใช้ Earth Lord นะครับ เรียกได้ว่าเขาอยู่มุมนี้ปุ๊บเขาสามารถดูด monster มาได้หมด มอนตรงไหนก็ได้ ขอแค่มีที่ให้รวบ เดี๋ยว Earth Lord เขาก็จะเรียกมาเอง คนตั้งบอร์ดอยู่ตรงนู้นยังวิ่งมาเลย คิดสภาพถ้าทำถึงขั้นสิบได้ จะโหดขนาดไหน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูที่ map น้ำกันบ้างนะครับ ว่าเขาจะรวบได้ดีขนาดไหน ขอเป็นตรงจุดนี้เลย นี่ให้เขารวบมา แล้วก็เดี๋ยวเราเป็นระเบิด ฟ้าผ่านะครับ ตอนนี้แถบสายฟ้าอยู่แค่ skill level สี่เท่านั้น มันอาจจะไม่แรงนะครับ มันต้อง skill level ห้า ขาด job หนึ่งอ่ะ ถ้า job พอน่าจะดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ Earth Lord ผมเดี้ยงไปแล้วครับ ชุบมาก่อน แล้วก็สลับสับเปลี่ยน เกิดขึ้นมา เกิดขึ้นมาแล้วรวบ แล้วก็บึ้ม บึ้ม ต้องทีเดียวให้ตาย อาจจะต้องใส่ของเพิ่ม หรือไม่ก็หาการ์ดตีพวกธาตุน้ำแรงขึ้น ตีเผ่าพันธุ์ปลาแรงขึ้น น่าจะฟาร์มชิลกว่านี้นะครับ เพราะว่าคนส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมาฟาร์มที่น้ำแล้วมอนน้ำเนี่ยจะเยอะมาก ดูดิ โห เลขขึ้นรัวๆแบบนี้เลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวไปปรับความแรงของ skill ให้มากขึ้นกว่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้พาเพื่อนๆมาดูสัตว์เลี้ยง Earth Lord ระดับ S นะครับ คู่กับฮันแท็บก็เรียกได้ว่าค่อนข้างไปได้ทั่วเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ขอฝากเกมนี้กันไว้ด้วยกัน Ragnarok Origin สามารถไปดาวน์โหลดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้ล่าง description เลย ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย